บทแผ่เมตตาให้ผู้อื่น สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ นิททุก ขา อเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหรันตุ ความหมาย ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงถึงความสุข ปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้นใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเถิด